ในโลกการเงินที่เราคุ้นเคยกันดีแล้วครับ สินทรัพย์ที่เก่าแก่อย่างทองคำเนี่ยก็ยังคงเป็นราชาอยู่เสมอ แต่ว่าตอนนี้กลับมีผู้ท้าชิงคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นมาครับ แล้วก็ไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจหรือสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ที่เราคิดกันด้วยนะ เรื่องนี้มีอะไรที่น่าประหลาดใจซ่อนอยู่เยอะเลยครับ
เอาแหละครับคำถามที่น่าสนใจก็คือ ใครกันล่ะ คือผู้ที่กำลังจะถูกเรียกว่าเป็นราชาทองคำองค์ใหม่
คือปกติแล้วเนี่ยชื่อนี้ก็คงทำให้เรานึกถึงประเทศมหาอำนาจใหญ่ๆ หรือไม่ก็ธนาคารกลางใช่ไหมครับ แต่คำตอบที่แท้จริงเนี่ยมันน่าประหลาดใจกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย เพราะว่าผู้ท้าชิงคนนี้มาจากโลกดิจิทัลแบบ 100%เลยครับ และนี่แหละครับคือตัวตนที่แท้จริงของราชาองค์ใหม่ พร้อมกับปริมาณทองคำที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ที่อยู่ในมือ
คำตอบก็คือ Tether นั่นเองครับ ใช่แล้วครับ บริษัทที่ออกเหรียญ Stablecoin ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคริปโตที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละครับ ที่มันน่าทึ่งก็คือ บริษัทที่มีรากฐานมาจากโลกดิจิทัลแท้ๆเนี่ยกลับกลายมาเป็นผู้ที่ถือครองทองคำแท่งจริง ๆ ที่จับต้องได้ แถมยังเป็นจำนวนที่มหาศาลซะด้วย
และไอ้คำว่ามหาศาลเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ตัวเลขน้อยๆเลยนะครับ แต่มันมากถึง 116 ตัน 116 ตัน ลองนึกภาพตามดูสิครับ ปริมาณขนาดนี้มันเยอะมาก มากจนน่าตกใจเลยสำหรับบริษัทเอกชนแค่แห่งเดียว
แต่เพื่อเห็นภาพชัดๆ ว่าทองคำ 116 ตันเนี่ยมันมหาศาลขนาดไหน เราต้องลองเอาไปเทียบกับมาตรวัดที่ใหญ่ที่สุดดูครับ นั่นก็คือคลังทองคำสำรองของประเทศต่างๆ ทั่วโลกเลย
มาดูที่กราฟนี้กันเลยครับ แท่งซ้ายสุดเนี่ยคือทองคำของ Tether ที่ 116 ตัน ซึ่งอยู่ในระดับที่มากกว่าคลังสำรองของประเทศอย่างเกาหลีใต้ซะอีกนะ แล้วก็เทียบเคียงได้กับประเทศอย่างฮังการีหรือกรีซเลยทีเดียว นี่มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่า Tether ไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นรายใหญ่ในโลกดิจิทัลอีกต่อไปแล้ว แต่ได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในตลาดทองคำจริง ๆ ในระดับโลกไปเรียบร้อยแล้ว
พอเห็นตัวเลขขนาดนี้แล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วมันหมายความว่าอะไรทำไมบริษัทดิจิทัลต้องหันมาสะสมทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ทางกายภาพที่เก่าแก่ที่สุดกันล่ะ
ดังนั้นในฉายาราชาทองคำเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องที่พูดกันเกินจริงเลยนะครับ มันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่เส้นแบ่งระหว่างโลกการเงินแบบเก่ากับแบบใหม่เนี่ยมันได้เริ่มเลือนลางลงทุกที สินทรัพย์ดิจิทัลเองก็กำลังหันมาพึ่งพาสินทรัพย์ที่จับต้องได้ ซึ่งเป็นรากฐานของความมั่งคั่งมานับพันปีแล้ว
และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่ต้องกลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า การที่โลกดิจิตัลเริ่มหันมาสะสมทองคำมันเป็นแค่การสร้างความเชื่อมั่นให้กับสินทรัพย์ดิจิตัลของตัวเอง หรือว่ามันกำลังเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระบบการเงินโลก ที่เราทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปสู่กันแน่